กับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเบิดซุหม่องซุบ่อน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องแม่ขิงคำบ้านนา ยามแลงๆ พี่น้อง อากาศก็เริ่มหนาวแล้ว เย็นวอยๆ พี่น้อง อากาศก็เย็นวอยๆ มาฮอดหน้าหนาวนะพี่น้อง บ้านปะคูนพี่น้อง อันนี้ แม่ขิงคำว่าสิย่างเลาะไปเบิ่งข้าวพี่น้อง อยู่ทุ่งนาว่าข้าวสุกแล้วบ่ ละอันโดนแล้วพี่น้องบ่ได้ลงท่งไฮ่ท่งนาเนาะ บ่ได้ไปเบิ่งข้าวพี่น้อง มื้อนี้ก็ยังบ่ค่ำปานใด แม่ขิงคำสิลงไปเบิ่งข้าวอยู่ทุ่งนาพี่น้อง ว่าข้าวเฮาสุกส่ำใดเนาะ ไผก็เกี่ยวกันแซวๆ แล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายเงินก็เกี่ยวแล้ว เพิ่นเตรียมเกี่ยวเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิมีแขกมาเยี่ยมมาเยือนพี่น้อง แล้วก็ย้านปั๊บกับสาวซุยคลอดลูกเนาะ เพิ่นก็เลยเกี่ยวก่อน เฮาก็สิมาเบิ่งข้าวเฮาคือกันว่าสุกส่ำใด มีแต่ไปเลาะพี่น้อง <laughs> บ่ได้ลงท่งไฮ่ท่งนา ยายปลูกผักกาดไว้ งามบ่พี่น้องท่งนา กับสบายดีพี่น้องอีกครั้งเด้อพี่น้อง ข้าวเริ่มสิสุกแล้ว ข้าวนาเฮาก็เริ่มสิสุกแล้วพี่น้อง สุกนี่คือสิสุกพร้อมกันเบิดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่ขิงคำดำไล่ๆ กันเนาะ ดำนาไล่ๆ กันพี่น้องเอ้ย เหลืองอุ่ยหุยเลยพี่น้อง เริ่มสุกแล้วพี่น้อง ข้าวพี่น้องงามอีหลี เป็นโงนอยู่พี่น้อง ว่าไง ไปเบิ่งทางนั้นพี่น้อง ทางนั้นน่ะสิสุกกว่าทางนี้ ฝั่งนี้เฮาดำทีหลังนะพี่น้อง ฝั่งนั้นเฮาดำก่อน ไปเบิ่งข้าวแล้วเป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าข้าวแต่แม่ ข้าวนาแม่ขิงคำ ข้าวผู้ใดก็งามเป็นพี่น้อง เลาะทุ่งนาก่อนพี่น้องจักบาท เขาแม่ว่าให้ลงมาเลาะไฮ่นาแนว ข้าวสุกส่ำใดแล้วเพิ่นว่า เพราะว่าหน้ายายไห้เพิ่นก็เกี่ยวแล้ว ยังแต่นาเฮาพี่น้อง นี่แหละ ม่วนที่สุกนะพี่น้อง อันนี้สิเป็นข้าวเฮา สุกก็สิเลี่ยนนี่พี่น้อง ประมาณ 10 ไฮ่นี่แหละ ได้อยู่ดอกพี่น้อง 10 กว่าไฮ่เนาะ เดี๋ยวเลาะเมือสิไปเก็บผักกาดพี่น้อง มากินง่อยกินกับป่นกบ เก็บเอาผักกาดยายมากินกับป่นกันพี่น้อง ป่นกบ ป้าคูณเนี่ยเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้อง เพิ่นทำหยัง ทำความสะอาดบ่ ทำความสะอาดเดิ่นบ้านบ่ หมากยมซะบ่
มันขี้กกบักยมนี่เด้ มันบ่เป็นหมาก
เออ
พี่น้อง อยากเอากกอันนี้แข็งๆนี่ออกพี่น้อง
กกหยัง กกสีดาบ่
จังว่าจะกกหยังอันนี้
กกสีดา เออ
มันบ่หล่นจัก
กกหมากสีดา
ข้ามกกบักยมเนาะ เป็นหอนหมาก ตาย
มื้อนี้ป้าคูณไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
โอ้ย ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างนำสาวซุย
แต่บ่ได้เต็ม
แต่ก็ร้อยซาว
สาวซุยบ่ให้เต็มซ้ำ
สาวซุยให้ 120 พี่น้องเอ้ย พอได้มาใส่ขายซื้ออันนั้นให้ลูกกิน ลูกก็ขาย
เฒ่าลงนะ
ไข่บ่กินข้าวจักคำ สองมื้อสาม
ไข่แห้งเนาะ เดี๋ยวนี้ไผก็ไข่พี่น้อง
ไข่ข้าวบ่กินบ่ได้ มันขมมัน ซื้อข้าวมาม่าให้กิน ให้ลูกกินพี่น้องเลย ก็ได้ถ่านสอบหนึ่ง
เมื่อยนะ
พอได้ดังพี่น้องเอ้ยหาเงินก็ได้
บรรเทาชีวิตไป
พ่อมือก็บ่พ่อมือเนี่ยมา
ไปดำนากับบ่พอไปเกี่ยวข้าวกับบ่ได้พอมือ
อืม <laughs> บ่ได้พ่อมือ
มันบ่มีน่ะเนาะมันน่ะหยังก็มันบ่มีงาน
มันคนหลาย มันคนหลายกว่างานแหละพี่น้องของมือนี่เนาะไผก็บ่มีเงินมีคำบ่ว่าไผเลย
แม่นไผกับไผกับว่าแต่ว่ามีงานรีบไปพี่น้อง
ยังก็บ่มี ยังแซวแซวพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ตาเราก็ไป
ตาก็ไปเกี่ยวข้าว
<laughs> เราก็ได้120คือกัน
อะไรเนี่ยโอ้โห
<laughs> ก็ได้ลูกหลานเรากินนั่นแหละเราก็ได้เนาะ
ตาก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
ปล่อยร้านกินโรงเรียนโรงลำแล้ว
ว่าเท่าประคุณกับตาเขาก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
<laughs>
ประคุณยังก็ธรรมดาได้ตาเนาะไปกับแม่นี่ดอกหันแห้งเลยเฮาเฮ็ดได้เฮาก็อยากพอไปเนาะ
เออพอไป อันมันไข้แน่แหละมันก็บ่ได้วิ่งได้วิ่งกันไขมันบ่ได้ขึ้นแล้วก็พอไปพี่น้องเอ้ย
แม่นยังตาก็
เจ็บแขนเจ็บขาเฮาก็ซึ้งเอายังไข้กลัวต้มมันวิ่นหัวได้เนาะ
ยังตาเพิ่นก็แข็งแรงเนาะ
ตาเพิ่นแห้งแข้งแห้งกลัวแล้วกลัวหอนพระคุณเพิ่นแหละเพิ่น เป็นปิ่งปิ่งเรา
อืม
อันนี้พี่ซะ พูดเจ็บหลังเจ็บเอว หนังที่เลือดที่เหลือไปแล้วหักไป
อืม
พอได้เงินซื้อยาให้ลูกกินแหน่ ซื้ออาหารให้ลูกกินลูกไข่
พอได้บรรเทาชีวิตปะ
ก็เดี๋ยวมันเท่าชีวิตพี่น้องเอ้ย
จักเสียจังไดแหละ สู้กันไปค่ะ
ได้เขาได้นะ
บ้านกับคุณกับแม่คำน่ะติดกันพี่น้อง
เออติดกัน บ้านร้านบ้านเจ้าของกับบ่มีดอก
บ่แม่นบ้านป้าคูดนะบ้านร้านเพิ่น หลังจากนั้นแม่คิงคำก็มาแต่ทงนาพี่น้อง ก็ได้รับข่าวดีพี่น้องจ๋า จากลุงลุง ทางฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้แม่คิงคำไว้ให้น้องปูน้องแป้ง ซื้อ เครื่องซื้อของอันหรือว่าซื้อในอยู่ในกิน ไปโรงเรียนพี่น้อง 1,000 บาทพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณลุงๆทางฝั่งไทยหลายๆเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะพี่น้องเนาะ ที่คอยช่วยเหลือน้องปูน้องแป้งมาโดยตลอด ขอให้ลุงๆอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะพี่น้อง คิงคำกับไอให้คิงคำไปตัก เป็นไงคิงคำสบายดีปะลุง
สบายดีป่ะลูก
ยังไออยู่บ่ ยังไอยังบ่หายขาพี่น้อง ขอให้ลุงสุขภาพเข้มแข็งนะพี่น้องเนาะเพิ่น ฝากเงินมาให้ 1,000 บาทพี่น้อง ไปเป็นทุนการศึกษาของน้องปูน้องแป้ง สิได้เรียนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ได้ลุงลุงก็คือ ปูแป้งน้องปูน้องแป้งก็คือสิ บ่มีโอกาสได้เรียนหนังสือพี่น้องแต่ว่าแม่หิงคำบ่มอบให้เพิ่นสิเก็บไว้ให้ เพิ่นมาเอาอาทิตย์หนึ่งค่ะล่ะพี่น้อง อาทิตย์หนึ่ง 120 บาทพี่น้อง ของลุงเพิ่นให้มาเนาะ แม่ขิงคำก็สิเก็บไว้ให้เพิ่น ให้เพิ่นไว้ใช้เวลาไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะพี่น้องจ้า มาฮอดนี้แม่ขิงคำกะสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี ขอ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง สุผู้สุคนพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องจ้า พบพ้อกันคลิปหน้า